สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทักแพงบ่สิคุยคนเนาะสบายดีบ่สมองสบายพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาลงมาเบิ่งดอนสวรรค์พี่น้องนี่ครับว่าดอนสวรรค์ที่เพิ่นจะจัดงานมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้ามีนาคมเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อจัดน้องสลายยังก็สิมาพ้อนอยู่นี่พี่น้องมื้อนี้เซยก็เลยพามาเบิ่งยามแลงก่อนมาเบิ่งว่าสถานที่เพิ่นจัดเป็นแนวใดพี่น้อง เพิ่นจัดงานบุญเพิ่นจัดอันนั้นเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเซยสิพาเลาะเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ ในในอันดอนสวรรค์ที่เพิ่นว่าดอนสวรรค์เพิ่นสร้างอิหยังแน่เนาะเดี๋ยวสวยสิพาเลาะพี่น้องไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้จะเป็นหออันที่เพิ่นสร้างพระราชครูไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หอเข้ามาก็สิเห็นหอตัวนี้นี่มีป้ายอ่านเดี๋ยวสิอ่านให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นหออัฐิอ่าสมเด็จพระราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์นะพี่น้องเนาะอดีตเจ้าอธิการวัดศรีเมืองเมืองศรีรัตนะนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง อดีตกรรมการอดีตอ่า อดีตคณะกรรมาธิการเนาะบริหารการศึกษาสงฆ์พี่น้องเอ้ยศูนย์กลาง อันนี้เป็น อัฐิหรือว่ากระดูกนะเขาจะไว้ในหุ่น หุ่นหรือว่ารูปปั้นเพิ่นนั่นแหละพี่น้องนะรูปปั้นเพิ่นนี่เนาะ อืม ก็สร้างบ่อนพระสงฆ์อยู่บ่อนพระสงฆ์นั่งข้างๆเนาะเวลามีงานก็ให้พระสงฆ์มนต์พระสงฆ์พระนางอยู่ตัวนี้เนาะ อืม จุดนี้จะเป็นบอนอุปโมทนาบอนอันเสียงโศกเสียงซีเสียงสตาวาสนาหยังก็แล้วแต่บอนโมทนาบอนทานเนาะพี่น้องบอนบริจาคอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ส่วนเดินตัวนี้พี่น้องน้องสลาฮาซิฟอนมืออื่นเนี่ยคือเดินตัวนี้เนาะ เดินตัวนี้แหละมีธงนามีหยังมีระวงอิหยังบ่ฮู้รอรอเบิ่งพี่น้องว่าสิมีระวงมีอิหยังรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีฤาษีเพิ่นสร้างฤาษีไว้พี่น้องอันนี้ ที่เสยอ่าแชร์ในในใน Facebook เนาะเข้าไปเบิ่งได้เนาะคือเสยแชร์ ตั้งแต่ปีกายนี่เสยมากับกับแม่เพิ่น มากระถ่ายตัวนี้พี่น้องนี่อันนี้เพิ่นจะสร้าง ฤาษีไว้นั่ง <laughs> นั่งในถ้ำนั่งหยังเนาะมากราบมาไหว้อยู่นี่พี่น้อง ส่วนอันนี้จะเป็นพระพรหมเนาะพี่น้องเนาะพระพรหมสีหนาและพรหมสีหนาพี่น้องและก็ตัว และด้านล่างน่าจะเป็นหยังปู่หยังที่เอาขึ้นมาตั้งแต่ ห้วยตั้งแต่ห้องนะพี่น้องแล้วเราไปเบิ่งนำกัน ด้านข้างนี่ก็สิมีป่ายางป่าไม้เนาะธรรมชาติพี่น้องเลย ส่วนอันนี้จะเป็นต้นเอ่อ ต้นสมโฮงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นจะมีเอาผ้าคลุมเอาหยัง ที่ไว้บ่อนอัน บางคนเข้ามาขอหวยบางหนึ่งก็ ขอหวยก็มีอันนี้เอาผ้าเจ็ดสีสี่สีเจ็ดสีอย่างเงี้ยสามสีเจ็ดสีนะพี่น้องสามสีเจ็ดสีเก้าสีมามัดอ้อมต้นอันนี้ไว้เนาะ ส่วนอันนี้พี่น้องบอนบอนครูบาเพิ่นอยู่พี่น้องหมายถึงว่าเพิ่นนิมนต์เพิ่นมาก็คือมาพักอยู่นี่มา นอนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะมาอันพักอยู่นี่นอนอยู่นี่อันให้พระสงฆ์เพิ่นนอนอยู่นี่แล้วก็อยู่ลุ่มมันก็สิเป็นห้วยพี่น้องห้วยโมงเนาะ อันนี้จะเป็นเจ้าปู่พี่น้องเจ้าปู่ที่รักษาดอนสวรรค์ที่เพิ่นเอาขึ้นมาแต่แม่น้ำเนาะมันจะพูน้ำขึ้นมาเพิ่นว่าตามที่เพิ่นว่าเนาะอันนี้พูน้ำหินที่พูน้ำขึ้นมาแล้วเขาเชิญขึ้นมาอยู่ในนี่พี่น้อง บ่อนเพิ่นอยู่ก็เบิ่งเอาตามนี้แหละพี่น้อง นี่ก็มีอยู่ห้าหกห้าหกฐานเนาะห้าหกองค์ มีจักฐานยังไงพี่น้องขออนุญาตเด้อ ตาช่วยก็บ่ดีเนี่ยพี่น้องตาช่วยก็บ่ดี อ่าอายุประมาณห้าร้อยหกร้อยปีก็มีเนาะหลักร้อยขึ้นนั่นแหละพี่น้องว่าง่ายๆก็ได้มีอยู่ สองสี่ ห้า มีจักองค์ มีอยู่หกหกหกองค์พี่น้องเนาะมีอยู่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็มีอยู่หก อันนี้เป็นองค์ที่หกพี่น้องนี่นี่ อันตาสวยบ่เห็นพี่น้องอายุหกร้อยสามสิบสี่ปีเนาะ อันตาสวยก็บ่ดีกัน อันนี้ก็มีอายุห้าร้อยเนาะ ห้าร้อยปีเนาะตัวนี้ห้าร้อยกว่าปี ก็มีหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้เป็นหออิหยังบ่รู้เนาะหอกาบหอไหวหอเจียงโศกเจียงซี่หอแต่งคันหออิหยังพี่น้อง บอนเขาเอิ้นบะบอนแก้บอนบะบอนแก้เพิ่นเพิ่นมีงานประจัดเพิ่นก็สิเอาดอกไม้เอาหยังธูปเทียนอิหยังมากราบมาไหว้แล้วก็มาแก้มาขอมาบามาอิหยัง แล้วแต่ผู้ใดอันน่ะจะเฮ็ดหยังก็ตามนั้นพี่น้องเนาะ ส่วนด้านในก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องบอนอ่าอันนี้มีอีกองค์สององค์บ่หรือจังไดเนาะ แล้วก็บอนแห่แห่ปราสาทเพิ่นแล้วก็สิเอามาไว้นี่อันนี้เป็นตู้บริจาคพี่น้องนี่ แล้วก็อิหยัง เธอก็เคยมากราบอยู่ในนี่เนาะแบบเอาน้ำแดงเอาน้ำ ดิโดปองแดงฮะพี่น้องมากราบแล้วก็แต่งขันหาขันแปดขึ้น อืม อันนี้ยัง บ่อน้ำบ่อน้ำแก้วบ่อน้ำทิพย์นะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเขียนเนาะ บ่อนมาคอน้ำคอในเนาะเดี๋ยวเราจะสิพาลงไปเบิ่งว่าน้ำแก้วน้ำทิพย์เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะรอ รอเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นรูปปั้นควายพี่น้องควายเนาะรูปปั้นควายเนาะ ขออนุญาตเด้อขอหน่อย อันนี้เป็นรูปปั้นควายอันพยากาพยากอนากามาถ่ายรูปยืนถ่ายรูปได้พี่น้อง โอ้ยตัวเบลอเลยควายก็ได้พี่น้องเขาบ้าไงขึ้นขี้ขึ้นนั่งได้เบิดพี่น้อง ด้านล่างก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีอันอันน้ำมานำพี่น้องเอ้ย พวงข้ามพี่น้อง <laughs> รายการนี้ก็จะเป็นป่าเนาะป่าป่าย่างพี่น้องเอ้ยธรรมชาติงามอดียามแลงพี่น้อง อันนี้จะเป็นอ่า ทางลงอ่าบ่อน้ำแก้วบ่อน้ำทิพย์พี่น้องนี่จะมีรูปสิงห์สองตน เฝ้าอยู่เนาะด้านล่างก็จะมีรูปพญานาคยังเพิ่นสร้างไว้พี่น้อง แมงตะอีก็ฮ้องสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย ยามมันเนาะยามแมงตะอีฮ้อง นี่จะเป็นทางลงไปบ่อน้ำทิพย์เนาะตะกี้เพิ่นสร้างพญานาคเด้พี่น้องเฮ็ดหัวคันไดขึ้นแล้วก็สร้างพญานาคสองข้างจังซี่จังซี่ โอ้โห นี่จะมีจะมี ห้องห้อยเรืออยู่เนาะนี่คือเพิ่นสร้างพญานาคไว้แล้วก็ทางเลี่ยนขึ้นไปตามภูฮอดภูสองตนพี่น้อง ตอนนี้คือน้ำชุน้ำพังน้ำอันนาเบิดแล้วพี่น้องเนาะ การเรือตั้งแต่ในนี้เนาะอันนี้ก็ จะได้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อขอหน่อย แล้วก็เรือเท่านี้แหละพี่น้องอันนี้คือสามพญานาคสองตนคือกันนี่ อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ข้อขาดเรือตั้งแต่อันนี้เนาะพี่น้อง อ้อมอ้อมน้ำไว้พี่น้องนี่อ้อมน้ำไว้ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเขาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำแก้วน้ำทิพย์พี่น้อง บ่อน้ำตัวนี้นั่นจะบ่บกจักเทื่อพี่น้องนี่ อืมใครอยากดื่มอยากกินยังเขาว่าช่วง กินแล้วเจ็บไข้ได้พยาธิกินแล้วช่วงกินแล้วเศร้าพี่น้องนี่นี่น้ำอันนี้นั่น กามาลองมาลองมาลองชิมมาลองดื่มได้เนาะอยู่ที่บ้านนาบ่อเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาอยู่ดอนสวรรค์พี่น้องเอ้ยนี่นี่มามาเบิ่งเบิ่งมาลองเบิ่งมาลองชิมน้ำกันมาลองกินเบิ่งพี่น้องมาลองบูชาเอาไปกินเบิ่งเนาะ เถื่อว่าเศร้าเถื่อว่าเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้พยาธิและเศร้าพี่น้องเสื้อในน้ำเบิ่งเนาะเขากินหลายคนเขาก็ว่าเศร้าแม่นอันน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้นั่นพี่น้องบ่อน้ำแก้วน้ำทิพย์น้ำสางทิพย์น้ำสางแก้วเพิ่นว่าพี่น้อง แล้วก็จะมีคันนี่มีคันอัน วางอยู่ก้อนหินใหญ่ๆสิพี่น้อง อ่าขออธิษฐานเป็นโรคนั้นโรคนี้กินแล้วขอให้ส่วงให้ขอให้เศร้านะนะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ลบหลู่เนาะพี่น้องเนาะอืมก็ตามความเชื่อเนาะไผไผว่าส่วงไผว่าเศร้าก็ตามนั้นก็ลองมาเบิ่งลองมาชิมลองมาอันบูชาลองมา เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะมาดื่มมากินเบิ่งคันช่วงคันเศร้าก็ขออนุโมทนานำเด้อพี่น้อง ส่วนอันนั้นจะเป็นอ่าพายน้ำล้นพี่น้องแล้วสุเอยจะพายางเลาะขึ้นไปแต่ว่าสุเอยจะพาขึ้นตัวนี้ก่อนเนาะ ขึ้นเลาะเบิ่งอ่าพญานาคด้านนั้นแล้วเฮาสิลงไปด้านนั้นเนาะ แล้วจังเบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดพี่น้อง ด้านบนก็สิมีรูปปั้นพญานาคแน่พี่น้องแล้วก็รูปปั้นลิงแน่ อาจจะเป็นแอ่งน้ำแล้วก็เป็นทางเข้ามาจะมีรูปสิงสองตัวเนาะพี่น้อง รูปปั้นลิงหรือชะนีเนาะอาจจะเป็นชะนีเนาะ หรือว่าลิงหรือชะนีบางบางคนก็ว่าชะนีบางคนก็ว่าลิงเบิ่งนำกันพี่น้องมันเป็นมันเป็นชะนีหรือเป็นลิงพี่น้อง อันนี้จะเป็นพญานาครูปปั้นพญานาคเนาะพี่น้องจะมีลายลายโตอยู่ ลายโตอยู่พี่น้องเอ้ย รูปปั้นพญานาคนี่อันนี้เป็นพระราชครูคำแดงหลวงมณีวงศ์เป็นผู้ มาสร้างมาสามาอันนั้นเนาะคือทางบทในทางบทในนี่แหละพี่น้องทางเบิดในนี่นะนะ คือเพิ่นมาสร้างเบิดในนี่นะพี่น้องอันไหนอีกตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็จะมีป้ายศิลาจารึกไว้เนาะแล้วสื่อจะมาอ่านให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเลาะเบิ่งเบิดจังมาอ่านให้ฟังว่าเป็นแนวใดพี่น้อง ส่วนอันนี้จะเป็นคูฝายน้ำล้นเนาะแล้วก็มีพญานาคสองตัวอยู่อันนี้เป็นจระเข้พี่น้อง คือเพิ่นสร้างอ่าเฝ้าเฝ้าน้ำหรือเฝ้าหยังบ่รู้เนาะนี่ อันนี้จะเป็นรูปปั้นอันรูปปั้นจระเข้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อ จะเฮ็ดตัวบากใหญ่เลยพี่น้องรูปปั้นจระเข้ก็คือคือพี่น้องตากระเรื่องเหอะอยู่ เนาะ เล็บกระเดงได้พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยใครอยากเบิ่งอยากชมอยากเที่ยวชมกะ มื้ออื่นเปิดงานพฤหัสที่หากะลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะหรือว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากมาเที่ยวมาชมกะช่วยอ่า บอกที่อยู่ให้คือบ้านนาบ่อเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านนาบ่อเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะอ่าลองมาเบิ่งมาชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นสถานที่ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอ่า เย็นๆพี่น้องมาลองชมเบิ่งเนาะ ส่วนนี้จะเป็นคูฝายน้ำล้นเนาะคูที่เก็บ <laughs> กักขังน้ำไว้เก็บน้ำไว้พี่น้อง อันนี้จะเป็นแม่อันแม่น้ำอันห้วยโมงเนาะแหละเพิ่นเฮ็ดคูคูลัดไว้พี่น้องนี่คูลัดไว้คูตันน้ำไว้อ่าเอาน้ำนั่นนี่ปลูกมะเขือปลูกมะพริกปลูกหยังก็แล้วแต่ของประชาชนที่ปลูกนะพี่น้องอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดตันไว้เนาะ อันนี้จะเป็นพญานาคพี่น้องเฮ็ดพญานาคสองตน อ่า ปิ่นหน้าขึ้นทางพุ่นแหละทางเทิงพุ่นเนาะ ถ้าส่วนด้านลุ่มพี่น้องเป็นหินเนาะ บ่อนน้ำโตนตาดพี่น้อง โตนเวลาน้ำอันนั้นก็ไหลติดๆๆๆลงเล่นน้ำพาดคักคือหยังนี่พี่น้อง ลองมาเบิ่งมาชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ งามคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ก้อนหินแบบงามอีหลีเนาะ อันนี้ก็เป็นชั้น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 อยู่พี่น้อง อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บางคนโอ๊ยคือถ่ายแต่ฝั่งเดียวเนาะอันนี้คือถ่ายทั้งสองเลยเนาะ นี่จะเป็นอันนี้พี่น้อง บรรยากาศก็เย็นสบายลงมาแล้วคือเออเย็นอีหลีพี่น้องอุ้ยกบโดดหรือปลานะพี่น้อง นี่เด็กน้อยก็มาแต่ไสบ่รู้เนาะอาจจะเป็นคนในบ้านหรือว่า คนมาขายเครื่องนะพี่น้องมีร้านค้าร้านหนึ่งเนาะ มาขายเสื้อผ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งเนาะว่าอ่าวิวแต่ลุ่มขึ้นเทิงเป็นจั่งใดรอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งอ่าแต่วิวแต่ลุ่มขึ้นเทิงเนาะสวยสิลงไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ใสคักอีหลีเนาะน้ำนี่หนู พาเป็นตาสิเย็นสบายพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้ก็เกล็ดปลาบ่นี่นะ เกล็ดปลาพี่น้องเขาอันนั้นปลาเนาะน้ำใสเย็นอีหลีพี่น้องเบิ่งกะ พู้น อืม น้ำก็ใสอีหลีเห็นฮอดตัวปลาพู้นพี่น้อง ตัวนั้นจะเป็นอ่าบ่อนแม่น้ำบ่อนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สวยไปถ่ายให้เบิ่งนี่แหละเนาะคือด้านหลังสวยนี่ก็จะเป็น คูพายน้ำล้นเนาะบ่แม่นชลประทานพี่น้องคูพายน้ำล้นเขาว่าพายน้ำล้นเนาะบางบางบางคนเอิ้นก็ชลประทานเนาะชื่อชลประทานเนาะ นี่อันนี้จะเป็นคูเนาะที่เฮาแนมขึ้นไปจะเห็นแบบนี้นะพี่น้อง นี่แหละเบิ่งเอาตามนี้พี่น้องแล้วก็สิมีลือพินอันน่ะหินเนาะโอ้ยงามคือหยังนี่พี่น้องลองมาเบิ่งมาชมได้เด้อพี่น้องอยู่บ้านนาบ่อเมืองสะพุทองเฮาเองเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบ่อนน้ำกิ่วน้ำอันนาน้ำไหลเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นศิลาจารึกเนาะพี่น้องหรืออิหยังเพิ่นเขียนนี่ โครงการ พัฒนา ฝายน้ำล้น ห้วยโมง อิหยังอันนี้ หนึ่งหน้าบ่อบ่อิหยังอิหยัง ตัวนอนสะอึ บ้านนาบ่อพี่น้อง และการญาทานราชครูคำแดงดมณีวงศ์ ประธานกรรมการผาป่าพัฒนาสังคมสามัคคี สามัคคีวัดศรีเมืองเนาะคือเขียนแต่สามัคคีซื่อๆเนาะวัดศรีเมือง นครหลวงเวียงจันทน์เป็นเจ้า เป็นเจ้าภาพนำพาก่อสร้าง วัดเนาะหรืออิหยังเนี่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเอ็ดเนาะมีความยาวสองห้าเมตรและก็ความกว้างอีกยี่สิบเมตรเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละเมตรสูงอีกหนึ่งร้อย หนึ่งจุดห้าสิบเมตรสำเร็จสามมีนาสองพันสิบเอ็ดพี่น้องพี่น้องประชาชนมีหลายหลายบ้านหรือจั่งใดพี่น้องมีบ้านนาบ่อบ้านนาดูบ้านนาจานบ้านนาไหปังบ้านนาโมงและบ้านศรีสว่างไชเวลาก่อสร้างเจ็ดมื้อสำเร็จมีประชาชนรวมพัฒนาทั้งหมดอ่าหนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปดคนทุนฮอนทั้งหมดอ่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยกีบพี่น้องอันนี้คือคร่าวๆเนาะจะละเอียดบ่ละเอียดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องนี่แหละคือพามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งวัดเบิ่งสถานที่บ่อนเพิ่นจัดทุกๆปีพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็จะจัดทุกๆปีของเดือนห้าน่าจะจะจัดเฉลิมฉลองเจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าดินเจ้าดอนหยังก็แล้วแต่เพิ่นคิดเพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพาสร้างพาหยังแล้วก็มาอ่าเฉลิมฉลองทุกๆปีพี่น้องโอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แมงใหม่ก็กวนขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะอาจจะบ่เก็บรายละเอียดลึกอิหยังบ่ดีก็ผิดพลาดประการใดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้คลิปหน้าสิเป็นคลิปใดรอติดตามแน่นอนว่าต้องมีอ่าน้องสละฟ้อนอยู่แล้วเนาะคลิปหน้าเพราะว่าเสือสิมาถ่ายตอนนางฟ้อนเนาะและบางทีจะถ่ายตอนอ่าแต่งหน้าแต่งตาอิหยังก็รอเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิไปคลิปใดเทื่อบางทีสิอ่าติดหรือว่าเป็นเป็นนี่มากก็ถือบ่ได้ถ่ายก็รอเบิ่งว่าสิเป็นคลิปใดก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าเนาะถ้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้ารอเบิ่งว่าจะเป็นคลิปใดเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องซาพมวลเด้อพี่น้องโอ้ยแม่งอิหยังอันนี้ช่องซาพมวลก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย